อะไรเอ่ย ข้าวสารเหมือนกัน ให้ด้วยมือของตนสิโยม สัปบุรุษน่ะ คนดี ใช่ไหม หนึ่ง สอง ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความนอบน้อม ให้ด้วยมือของตนนะ
ครับ พร้อม
ผู้ใดแล จะเป็นภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาก็ตาม เป็นผู้ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นย่อมชื่อว่าสักการะนับถือ บูชาตถาคต ด้วยการบูชาตถาคตอย่างละเอียดยิ่ง ตามีความซาบซึ้งระลึกถึงพระคุณพระตถาคต พระองค์ทรงเสียสละกระทั่งได้ตรัสรู้สัจจะความจริง ปฏิจจสมุปปาโท อริยสัจสี่ ให้พวกเรามีหลักในการใช้ชีวิต ยังอัตภาพให้เป็นไปได้แบบเข้าใจเหตุเกิด ไม่ว่าระหว่างทางก่อนหรือหลังที่พระองค์ทรงตรัสรู้ มีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับพระองค์ หากเป็นเราจะทนอยู่ได้หรือไม่ การไม่รับอาหารและน้ำ บางครั้งมีเพียงหญ้า มีเพียงโคมัย และบางครั้งมีเพียงผลไม้ที่หล่นจากต้นเป็นภักษาบ้าง เพื่อยังชีวิตให้เป็นไป เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ลูบท้องถูกกระดูกสันหลัง ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็ล้มพับอยู่ตรงนั้น นุ่งห่มเปลือกไม้ หญ้าคา การยืนกระหย่ง ยืนและเดินบนหนาม นอนบนหนาม พระองค์ทรงอยู่กลางแจ้งแห่งหิมะอันเย็นเยือก เดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน พระองค์ทรงอยู่กลางแจ้งอยู่ผู้เดียว นอนในป่าช้า ทับกระดูกแห่งซากศพ มีเด็กเลี้ยงโคเข้ามาโห่ร้องบ้าง ถ่ายมูตรรดบ้าง ซัดฝุ่นใส่บ้าง เอาไม้แหลมๆทิ่มช่องหูบ้าง แต่พระองค์ไม่รู้สึกซึ่งจิตอันเป็นบาปต่อเด็กเลี้ยงโคทั้งหลาย พระองค์ทรงกล่าวกับพระสารีบุตรว่า นี้เป็นวัตรในการอยู่อุเบกขาของพระองค์ ล้วนแล้วแต่ผ่านความทรมาน รับทุกข์ทางกายทั้งสิ้น กระทั่งก่อนดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ทรงอนุญาตให้สุภัททะเข้าเฝ้า และแสดงธรรมแก่สุภัททะว่า ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้พึงอยู่โดยชอบเถิด โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย และพระองค์ก็ตรัสพระโอวาทแก่พระอานนท์ ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอ โดยการล่วงไปแห่งเรา เราจักเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
เรื่องจิตมโนวิญญาณเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องทราบ เพราะเป็นทิฏฐิที่ปุถุชนผู้มิเคยสดับเนี่ยไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดแปรเปลี่ยนดับ พระศาสดาตรัสบอกชื่อแทนนิพพานเนี่ย นะหรือในกลุ่มชื่อที่มีคำว่านิพพานังนิพพานอยู่ด้วยเนี่ย33ชื่อนะชื่อแทนนิพพานอันแรกพระองค์ตรัสอสังขตะ อันที่สอง ที่สุดและทางให้ถึงที่สุดคืออนัตตัง แล้วถ้าเรามาดูเรื่องของผังเนี่ยนะ เพราะนั้นผังเนี่ย เราก็จะ ใส่ นะอสังขตะสังขตะ นะ ใส่สองฝั่งนี้ไว้นะ แล้วใส่อะไร ใส่ลำแม่น้ำคงคาซึ่งลำแม่น้ำคงคาหมายถึงอะไรนะตั้งแต่ต้นน้ำ ไล่ไปถึงปากแม่น้ำ นะ มันหมายถึงสังสารวัฏที่ล่วงไปแล้ว ที่มีพราหมณ์ถามว่าสังสารวัฏที่ล่วงไปแล้วเนี่ย ยาวนานขนาดไหนกี่กัป เพราะทีแรกถามว่ากัปหนึ่งนานขนาดไหนใช่ไหมพวกเราทราบแล้วกัปหนึ่งเนี่ยโอ้โหหยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกหนึ่งเมล็ดเนี่ยเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย นับไม่ไหว แล้วกัปที่ล่วงไปแล้วละนานขนาดไหนพระองค์บอกว่า เม็ดทรายในแม่น้ำคงคาตั้งแต่ต้นแม่น้ำถึงปากแม่น้ำมีประมาณเท่าใด กัปที่ล่วงไปแล้วเนี่ย มากกว่านั้นอีก เราก็เลยหยิบตัวเนี้ยมาเป็น ภาพใส่เข้าไปเพื่อให้รู้ว่า นี่นะคือ สังสารวัฏทั้งหมดทั้งก้อน แล้วก็ให้ดูถึงความสอดรับที่พระสูตรที่พระเจ้าบอกเรื่องของขอนไม้ที่ลอยไปตามน้ำ แล้วออกสู่ทะเล ออกสู่ทะเลได้นี่สุดนิพพาน นะเพราะมหาสมุทรคือชื่อแทนนิพพานเห็นนะ สอดรับกันหมด ระบบนี้เกิดมาได้อย่างไร ระบบนี้เกิดมาจาก อวิชชาสัมผัส พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายมโนมีอยู่ธรรมทั้งหลายมีอยู่อวิชชาธาตุมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายเมื่อปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วถูกเวทนาอันเกิดจากอวิชชาสัมผัสถูกต้องแล้วเขาย่อมมีความยึดมั่นถือมั่นว่า อัสมิติคือเรามีอยู่นี้เป็นเรา นะ อันนี้ก็เลยย่อมาเพราะพระเจ้าจะตรัส ยาวมากว่าลักษณะของแง่มุมของการยึดว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราเนี่ยมีกี่แง่มุมบ้างนะพระองค์ก็จะใส่เข้าไว้ในนี้ พออวิชชาสัมผัส ด้วยความที่เราไม่รู้เนี่ยในสังคตะเราก็เลยมาจับมโน ก็เลยเอาเรื่องของ จิตมโนวิญญาณเข้ามาใส่ในนี้ด้วย นะ สุริเยกระทบวิญญาณนะตามที่เราได้ทราบ นี่คือจุดเริ่มของปุพพา นะ เบื้องต้นของสังสารวัฏทั้งหมด ดังนั้นซึ่งพระเจ้าได้เปิดเฉลยไว้แล้วว่าเหตุที่เราหลุดเข้ามาเพราะเรามีอะไร เรามีนันทิ นะ เรามีนันทิ เพราะเราไม่รู้ว่านันทิเป็นมูลแห่งความทุกข์ นะ เพราะมีนันทิจึงมีอุปทานเพราะอุปทานมีจึงมีภพเพราะมีภพ ชาติชรามรณะ ย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว ระบบทั้งหมดจึงเกิดมายาวจนถึงทุกวันนี้ นะ เพราะนั้นพระอรหันต์และพระเจ้าเนี่ยเมื่อถึงนิพพานแล้วเนี่ยจึงรู้ว่านันทิเป็นมูลแห่งความทุกข์ก็เลยละนันทิในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมาย นิพพานว่าของเรา ใส่พระสูตรเกี่ยวกับเรื่องของแม่น้ำคงคาไว้ให้ ใส่พระสูตรเกี่ยวกับเหตุเกิด ของวิญญาณจิตมโนวิญญาณไว้ให้ ว่าจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไรบ้างวิญญาณฐิติสี่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณ มีวิญญาณบาปอกุศลจึงเกิดขึ้น ฟองน้ำเหมือนอะไรอุปมาของวิญญาณคืออะไรเหตุใดจึงเรียกว่าวิญญาณ ใส่เหตุเกิดของวิญญาณทั้งหมดและใส่ ความดับ ความดับของวิญญาณจะมีได้อย่างไร ใส่เหตุเกิดและความดับไว้ให้นันทิสิ้นราคะสิ้น อบรมสมถะละราคะได้ หมดอาหารนิพพานละราคะได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง นะพระสูตรนี้พระสูตรถัดมาความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณไม่มีเพราะเหตุอะไร เจริญอสุภะได้อะไรละราคะได้ นะ ก็เอาพุทธวจนะบทที่พัวพันเกี่ยวกับการละราคะ เพื่อให้ วิญญาณดับ เพื่อให้ เป็นอนิทัสสนัง จากนั้นนำ พระสูตรหลักสำคัญของเรื่องนี้อยู่ตรงกลางเลย นะใส่บาลีไว้ให้ตรงกลางนี้ และคำแปลด้านข้าง นะ ที่พระเจ้าบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นแหละ ดินน้ำไฟลมไม่อาจหยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละความยาวความสั้นความเล็กความใหญ่ความงามความไม่งามไม่หยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณ นะ จากนั้นเราจะนำเสนอ ข้อต่อไปซึ่งคิดว่า ในปีหน้าคงจะไปเรื่องนี้คือเรื่องตถายตนัง นะ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าตถายตนังเนี่ย อัตถะของตถายตนังคือความหมายของตถายตนังนั้น จะไปเหมือนหรือสอดรับกับ วิญญาณังอนิทัสสนัง นะอันเดียวกันเลยเท่ากับอันเดียวกันเลยนะ และตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์อะไรเป็นการตอบโจทย์ว่า เอ๊ะในเมื่อ อายตนะหกมันไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่ใช่ชีวิต แล้วใครรู้อ่ะ ใครรู้อยู่ตลอดเวลาใครใช้ขันธ์ห้า นะ ตัวนี้จะตอบโดยลักษณะของสลายตนะได้เลยว่านั่นคือตถายตนัง จากนั้นก็จะใส่ชื่อแทนนิพพานเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้าไปให้อีกว่า ห้วงน้ำใสที่ไหล่เขาสะโบกขรณีอันน่ารื่นรมภูมิภาคอันน่ารื่นรมป่าอันน่ารื่นรม สวนอันน่ารื่นรม ที่ไม่มีโศกไม่มีธุลีไม่มีความคับแค้น มหาสมุทรทังนี้ล้วนเป็นชื่อแทนนิพพานทั้งสิ้น เพราะอย่างในมรรค11โดยย่อเนี่ยซึ่งมี สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เนี่ย7ข้อเนี่ยมันคือโพธิปักขิยธรรม37หรือโพธิปักขิยธรรม7ซึ่ง คือมรรควิธีที่พระเจ้าแสดงด้วยปัญญาอันยิ่ง และเป็นวิธีที่พระเจ้าบอกทั้งหมดเนี่ยมันสมบูรณ์ด้วยอานาปานสติ เห็นไหมว่าอานาปานสติมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ เราจึงไม่สงสัยว่าทำไมพระเจ้าเอาอานาปานสติมาเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต นะ เป็น อริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคล เป็นพรหมวิหารเครื่องอยู่ของพรหมหรือผู้สูงสุด เพราะนั้น มันเป็นความง่ายที่เราไม่ต้องไปนั่งไล่37นั่งไล่45ข้อนั่งไล่11ข้อไม่ต้อง นั่งรู้ลมหายใจอย่างเดียว นะ ดังนั้นเวลาใครบอกว่าเอ๊ะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวมันง่ายไปไหมมันหลุดพ้นเลยเหรอใช่อยากรู้เยอะไหมล่ะอยากรู้เยอะมาดูนี่นะ แตกให้อานาปาสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์7บริบูรณ์เป็นไงล่ะอานาปาอยู่ในกายคตาสีกายคตาสีอยู่ในเรื่องอนิทัสนังแตกเป็น11แตกเป็น45อยากรู้เยอะได้ เดี๋ยวจัดให้นะ แต่ถ้าไม่อยากรู้เยอะอยากสบายๆง่ายๆก็นั่งรู้ลมหายใจไปละนันทิจบแล้วหลุดพ้นได้แล้วแค่นี้เห็นไหมว่าพระเจ้าเนี่ย ทรงย่อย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 ออกมาให้เราเนี่ยง่ายที่สุดนะ ง่ายที่สุด แค่นั่งรู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจเรื่อย ระลึกถึงเรื่อยๆ ระลึกถึงเรื่อยๆ หายใจเข้ายาวรู้ หายใจออกยาวรู้ หายใจเข้าสั้นรู้ หายใจออกสั้นรู้ แค่นี้นะ หลุดไปละนันทิกลับมา หลุดไปละนันทิกลับมา อย่าเพลิน ทำให้ความเพลินนั้นสั้นลง สั้นลง สั้นลง สั้นลงเรื่อยๆ ทำแค่นี้จนความเพลินนิรุชฌติคือดับสิ้น แค่นี้เพียงพอละ